บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมงานก็
รอครับรอคุณนะผู้ใดหรือว่าสบายดี มาเอาเล็กมา
เด็ดไปไหมพวกหนูนะ
เอาแต่ละเม็ดมา
ฮะ
เฮ้ยแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดโยนมาหน่อยแต่ละเม็ด เออ
รับนะ
เออมาเลย ได้เข็ดได้ตาย โอ้ เอาเหล็กเหล็กยื่นเลย
เนี่ย
อืมนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
เออยื่นยื่นยื่นนะ ทิ้งทิ้งทิ้งน้ำมาเลย เดี๋ยว
ดีๆนะ
ยา
แต่ตรงนี้มันยื่นอัด ยื่นยากเลย
มาแค่สองวันเอง
พี่ก็มาแล้วเฮ้ย โอ้กระเป๋ามาด้วยรอบนี้ ใช้กระเป๋าเหมือนเด็กนักเรียนเลย
ภายหลังนี่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ของไม่หายโอเคกระเป๋าเปิดเอาพี่เพิ่งเปิด เดี๋ยววางแบบหาที่วาง
สมบัติเต็มคาราเบลเลย
วางตรงนั้นก่อนลูกแล้วก็ปีนขึ้น
โอ้โหเขียวเหมือนกันเลย
ฮะเหมือนนัดเลยนะ
เหมือนนัดกันเลย
วันนี้เรามีสองสี
เหรอ
นะไอ้สีเขียวๆกับ เงินๆนะ
เสียงน้ำก่อน
เขียวทะเลเหรอ
ปอน
เมตรสิบ
เหมือนมีอะไรไม่พอ
เด้อ
ระวังนะ
น้องปอน
ทำปกลูกสองชิ้น
บ้านเลยเหรอ
โอ้โหน้องปอนว่ากำลังพินิจหัวพ่ออยู่ไหนเลย
เก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวขึ้นไปช่วยพี่แล้วเนี่ย
ไงพี่บ่าวเดี๋ยวดีไหม
ได้อยู่
ไม่เอาเมจิขึ้นไปอ่ะ
เฮ้ยตุ๊กแกตรงนี้หายไปไหนหมด
ตุ๊กแกหายเหรอเหมือนรู้ว่าเราจะขึ้นเนาะ
ขึ้นข้างบนเหรอ
น่าจะใช่
เดี๋ยวทำที่กันศาสตร์นะ เดี๋ยวว่าตัดเราเชื่อมเลยเหรอ
เดี๋ยวผมตัดสังกะสีรอนะ
เออดีมากเลย
ไม่ต้อง
เอาเลยไหม
เดี๋ยวเลยเลยดีมากเลย
ไม่ต้องลงมาเอาของขึ้นไปข้างบน
ลองเลยใช่ไหมน่ะ
ไปเลย
น้ำเนื้อ
ช่วยจับไหม
ได้อยู่
ไม่ลงเลยนะขึ้นไปแล้วไม่ลงเลยนะบินลงกระติกน้ำอ่ะ ยาวเลยนะขึ้นแล้วอ่ะอย่าห้ามนะ
เดี๋ยวเลย
ลงไปสักเม็ดนึง
โอ้ยไม่ทนว่ะ
ไอ้ไอ้นี่ต้องตัดไหมพี่บ่าวผมจะได้ซอยให้เลยดิ
ไหน ไหน
นี่งอย
เออตัดก็ได้เนี่ย
ตัดเลยเหรอ
เออตัดเลย
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดดูให้ดีว่าจะตัดได้หรือเปล่า ไม้ตรงนี้ในซีที่มันยื่นๆออกมานะเดี๋ยวลองดูก่อนมันจะไหวหรือเปล่า กลัวมันจะไม่ไหวอะ
เมตร
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราตัดไม่ได้ก็ตัดสังกะสีเอาเนาะ
ไหน
บากสังกะสีเอาเนาะ มันต้องได้
ได้อยู่อยู่
เจ้าดีเด้อไปสตาร์เด้อเด้อแต่เด้อ
เดี๋ยวให้ทำ เมตรห้าสิบ
เดี๋ยวดีอะไรก็เกินแค่นเห็นจนก็เปิ้มโช
เช็คก่อน เฮ้ยไปขาเลย
สายที่ที่ขึ้น เดี๋ยวค่อยยื่นให้พี่นะ
ตะดีๆกี่ก็ค่อยโจ้ ตะ
เดี๋ยวนี้ต้องจัดไฟเสร็จ
ขึ้นฝั่งนี้พี่ขึ้นฝั่งโน้นเลยเหรอ ดูดีๆกี่
ต้องพี่
วางเตือนกันดีกี่
อ่า แค่ได้ยุบ ได้แค่ได้ยุบไป
ขึ้นกันเลยสิ มาถึงก็ไม่รอช้าเลยนะ
นะ
การเสียบแบต
ขึ้นมาแล้วทุกท่านโอ้ยบ้านแข็งดีนี่
โอเค
แข็งแรงเลย
ดูเลย เฮ้ยยกเลยกลอกสันนะ
เสียบเสียบแบต
ฮะ
กลอกสัน
เรื่อยเรื่อยให้หน่อย
สั่นบ่โอ้ต้องเจ้าบ่โอ้ขอโทษขอโทษ
สันว่ะ เรามันไม่ไม่กระสันเท่าไหร่
อันนี้คือ ด้านบน
ได้
บ้านของน้องๆครั้งแรกนะที่ได้ขึ้นเนาะ
ได้
ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนขึ้นท่าน เอาเฮ็ดให้ลูกให้หลานเจ้าหันละพี่เอ้ย นะครับ
เจ้าไม่ซอยไว้เนี่ย
อย่าถือโทษโกรธเครื่องเด้อเฮ็ดหยังผิดพลาดไปเสียงดังกระได
ไม่ซอยเอ็กอีเด้อ
ทำงาน
ครับผม
จะที่เอาจังไรแผนหัวหน้า
บัดเลย
ฮะ
แทงตั้งบัดตะเล็กเชื่อมใส่
เอาฝั่งไหนก่อน
ฝั่งหน้ากันเลย
ฝั่งหน้าก่อนเลย
เดี๋ยวเราบัด
แบตของเรามันก็ไม่ค่อย
ดูนะดูไม้ตรงที่มันมีนะตรงที่มันไม่ตรงกลางระวังหน่อยเหยียบปลายมันจะงงนะ
เออเออเขาไม่ได้ตอกตะปูเด้อเดินเดินระมัดระวังสักหน่อย
เออตอกตอกอยู่ตอกอยู่ตอกอยู่ อืม
โอ้
อืม
ระเบิดเลย
มันก็แข็งแรงยอมต้องห่วง
ข้างล่างรอรับด้วยนะ อืม
จริงแล้วเอาไม้อะไรไม้มีเนาะไม้มีเลย
ฮะ
เอาไม้ตีทีมเราเชื่อมเนาะ
อย่าไปยุ่งกับไม้เขาเลย
เหรอ
เรามีเหล็กแล้ว
เล็กเออเอาเออ
เราทำของเราดีกว่า
เอา
ดีๆ
โอ้ยตายแล้วอย่ายางแห้ง
สั้นสั้นป่ะ
ฮะ
สั้นป่ะ
กล่องมันขยับ
นะ
โตไหม
ไฟมันสั้นเกินติดต่อ
ไม่ลองเนี่ยแนวแนวขวา
อันนี้ก็ตัดไม้ก่อนเนาะก่อนที่เราจะยิงสังกะสีนะครับทุกท่าน
ชาร์จแบตหรือยัง
อันนี้ไอ้แดงก็ตัดตรงที่ยื่นออกมาเนาะได้มุง
เอา เชือกเดี๋ยวเอาเชือกย่อนสายไฟพี่เอาเครื่องเชื่อมขึ้นมา
เออ
เอาเครื่องเชื่อมแล้วก็
เอาไปบนจากล่างเนี่ยเชื่อมบนเลย
ไปเขาตัดข้างล่างแล้วเอาตัวเชื่อมเข้าข้างบนเนาะ
อืม
สายไฟก็อู้นี่สายไฟเยอะแยะ
ใช้แล้วเสร็จแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวหาเชือกก่อนหาเชือกก่อน
นี่สบายได้สบาย
นี่นี่สายไฟดูนี่นี่นี่
เออ เราไม้ดูไม้มัน
โอ้ยเดินเพราะ
เออ
เดินช้านะทุกท่านเพราะว่ามัน
ครับ
มันคลุกคุกกักเนาะเพราะว่าไม้เขาไม่ได้ตอกตะปู
อืม
อุ๊ย
เหยียดตรงๆอ่ะ
ถ้าแบตดีนี่
เราไม่ได้เอาเลื่อยมาด้วยเนาะ
ฮะ
เลื่อยวะ
เรื่อยเลย
เลื่อยต้นไม้
โอ้
โอ้ยเฮ้ยระวัง
ระวังนะระวังนะ
ขึ้นมาแล้วขาอ่อนเลย
ลูกยังเล็กนะแต่ละคน
เราเอาไฟเบอร์ข้างบนหรือเปล่าหนักเนาะตัดล่างเนาะ
มามา
ให้ก็ตั้งให้ก็ไล่ตัดข้างล่าง
เอา
ตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนนะ
อารัน ตู้ ตู้เชื่อมมัดใส่นี่มา
อ่า
เดี๋ยวจะมี
ตัวเชื่อมเลย
บรรยากาศด้านบน
เดี๋ยวจะ
อืม
เราต้องพยายาม
เราต้องมีทีมบนกับทีมล่างเนาะนะครับ
พยายามยืนให้ตรงคานไว้ก่อน
ใช่
แบ่งงานกัน
แต่ไม้ไม่ไม้มันแข็งแรงอยู่
เพราะไม้ ไม้แข็งแรงแต่ว่ามันโยบยาบเนาะ
เออมันมีปัญหา
ได้เอามันมีแต่ปูนั่นน่ะ
มันโยบยาบมันก็เลยทำให้เราเสียว
ไปเลยไปเลย
ใช่
คือดูแล้วมัน
เอ๊
ตุกกี้เอ้ย
เนี่ย อ่าน้องเอิร์ธก็จัดการ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน
ก็คืออุ้ย
อันนี้ต้องเลื่อนเลื่อนต้องถอดน็อตตีตะปูเอ้ย
ไม้ถุงมือ
ถอดตะปูออกเนาะ
เกี่ยวก็ได้เออได้ละสำนะ
ต้องถอดตะปูออกใช่ไหม
เออ
เกี่ยวเกี่ยวเออเออเกี่ยวเกี่ยว
มาเดี๋ยวผมลุยเดี๋ยวผมลุยถอดตะปูให้ก่อน
เออ
เหลือเหลือ
เพราะเราต้องอุ้ย
หรือว่าต้องทำเอาหน้าบอกข้างหน้าถอดเนาะ
ครับเอาข้างหน้าก่อนเนาะ
ให้เราเดินเดินก่อน
ใช่ใช่
เออ โอเคครับตอนนี้อยู่ข้างบนนี่นะก็จะเริ่มเดี๋ยวจะวางพาดเหล็กนะพาดเหล็กหนึ่ง
อุ้ย
หนึ่งเส้นนะครับผม
จมูกกินเฮาเด้อจมูกเด้อ
แล้วก็จะตั้ง แผ่นลูซิงตัดครึ่งเมตรห้าสิบนะครับผมก็
อยู่ข้างบนกันก่อนนะพี่
การศาสตร์นะครับ เอฟ ซี นะ
เรียบร้อย ผมตัดได้แล้ว
โอเค
ไปแล้วเหรอ
ปลั๊กไฟ
เดี๋ยวต้องไปเสริมแบตตัวนี้ดีๆก่อน
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุดมือ
เฮ้ยอะไรวะนี่
เฮ้ยไม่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 
ตกใจหมดเลย
เป็นไร
ไฟเรา
เออ
โยนโยนปลั๊กไฟขึ้นมาด้วยแต่ว่าอย่าเพิ่งเสียปลั๊กนะ
ไม่มี
โยนเฉยๆ
นี่เตรียมก่อน
ยัดยัดสายป่ะ
ถุงมือแล้วก็ลวดเชื่อม
เดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ
อืม
เตรียมให้พร้อมเลยเด้อ
อันนี้คือบันไดใช่ไหม
วันนี้พี่จะอยู่นี่ทั้งวันเลยนะจนเย็นเลยนะเนี่ย
อย่าก้าวพลาดกันแม้แต่นิดเดียว
อืม
เออน้องไอบอกว่าอย่าก้าวพลาดก้าวแรกไม่เป็นไม่เป็นไรก้าวต่อไปลง
นี่การที่เรานั่งข้างล่างก็มีความเสี่ยงนะพี่บ่าว
นะ
ฮะ
การที่เรานั่งข้างล่างก็มีความเสี่ยงนะ
ทำไม
ของจะล่วงใส่หัว
ต้นเหล็กนี่มันหล่นลงไป
เหล็กไหน
จริงจริง
ปักหัวได้เลยนะนี่น็อต
แล้วก็เก็บก่อนเก็บ
จริงจริง
น็อตที่มันอยู่ที่
เก็บเหล็กด้วย
อันตรายมากเลย
เหล็กยาวๆเนี่ย
ตัวนั้นมันเริ่มนะ
เดี๋ยวเราเสร็จเดี๋ยวเราจะเคลียร์ ดูแล้วมัน
ก็จะไปเปลี่ยน
เนาะ
เราทำสะเทือนสะเทือนอยู่ด้านล่างเนี่ย
ให้เชือก
เนาะ
ข้างบนนี้มันตกใส่อันตรายมาก
นะเพราะว่ามันต้องใช้งานเยอะอยู่วันนี้ผมต้อง
เออ
เอา
ที่ด้านอยู่ข้าง
ตัดหลายอย่าง
เอาของเฮ้ย
บนเนาะ
เลย
ไม่ได้ตอกตะปูเนาะ
ข้างบนมีของเยอะ
ครับ
ครับผม
นี่ในส่วนของเป็นเหล็ก
โอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาอยู่ข้างบนนะบนบ้านน้องๆไอ้ที่นะรอครับสวัสดีครับ
โอเคฮะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
เดินตามค่ะ